สวัสดีครับผม มื้อนี้มาต่อกัน
ไปอีกแล้ว
EP ที่เท่าไหร่เลย
สี่หาวะสี่บ่
สี่สี่ สี่ เออ โอ้ย จนหลง มันคือเก่าครับ หม่องเก่า มันหลายนะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ เพราะว่าเอาไปแล้วเกือบดับแล้ว
โอ้มื้อนี้แหนปิดครับปิดหลาย
ทีนี้แหนปิดครับ หม่องเก่าหม่องได้เมื่อวานนี่แหนปิดเลย
แหนปิดหลายเหลือกองน้อยๆเดี๋ยวซ่อมมึงครับสิขึ้นบ่ คือจังเห็น บ่
ซ่อมเบิ่งใหม่ครับว่ามันสิมีบ่
แหนปิด
แต่ว่าก็คือมิดแท้ล่ะ
แหนปิดคักแฮงครับมื้อนี้ ปลาตกกายเห็นบ่ ตัวใหญ่เลย
ไปซะไปทางหน้า
จอบมึงมันน่ะเดี๋ยวอาจไปมึงกอง นี่อาจสิมึงบ่หั่นตัวจอบมึงมันขึ้นบ่
EP นี้สิได้ลงบ่ครับพี่น้องนี่ <laughs> สำรวจ โอ้ บ่แม่น
บ่แม่น
สำรวจซะก่อน
โอ้ขึ้นอยู่ครับขึ้น ขึ้นอยู่ติดแหนเลย
มาครับ
แต่ว่า
มื้อนี้
แม่ก็น่าจะกินอยู่นะ
เห็นขึ้นอยู่ครับ
ไอ้เพิ่งส่วนมาจังซี่ก็บ่มาเนาะ
เฮ้อหลายไป หยังนะ ตีนแน่เลย
โอ้เห็นมันลง โอ้ยอวยใส่เลยวะ เอาติล่ะ อวยใส่อวยใส่อยู่อวยใส่อยู่พี่น้องอวยใส่อยู่
ที่มันขึ้นได้
มันเป็นจริงมันนำออกมาบ่หั่น มันนำออกมาใหม่สุดท้าย ที่ข่อยตีไป ที่เขามันไล่ออกมา มันขึ้นกิน
บ่กัดซ้ำ อืมบ่แม่น
ไล่กินหน่อยอยู่ แม่นอีหลีพุ่นไล่กินปลาหน่อยอยู่พุ่นพุ่น
อืม
ไปไล่กินปลาหน่อยพุ่นพี่น้อง
<laughs>
ไล่กัดปลาหน่อย นี่ตัวนึงโอ้ยขี่บ่ทัน สองตัว ไปซ้อมไป มีกล่องแนมซอยได้ใส่ขัวไปเลย แนมบ่ทัน
บ่กัด
มาไปเรือก็ลงนะ เรือก็คงนัด
เอาหินลงไกลๆนั่นแหละนั่นละ
ไปโยนเลือดครับ
บ่มัด จับปากถุงไปเลยก็ได้มันคือบ่เอ้ยมันดอกเออ จับปากถุงยุ่มใส่กันฟาดไป
โยนเลือดโยนเลือด
หรือเอาหินห้องใส่ปะอย่างนั้น
แม่นเอาหินใส่ถุง ก้อนหินชุบเลือดนะครับ
อื้อหือหูดังตูหู
ทุบใส่หัวเลย
ไป เอาละ ออกครัวไป หมองง่ายละแต่ว่าออกครัวไปเล็กน้อย คือว่าฟาดจังสิ
โอ้ย ยังเลย
ฟาดจังสิยังไง
โอ้
เอาไอ้ ไอ้บอกแล้วฟาดจังสิ
เท่ถิ่มมาซื้อตัวนั้น
ได้ใช่บ่
โอ้
ไอ้เจ้าของตัวนี้ แจกมือแจกมือเอา
เออไปอยี่ดอก
เออ ได้เยอะได้เยอะนั่นละ
ว้าว สวยจัง
โอ้
ถูกเป๊ะ
ไอ้อันเนื้อไก่หนังไก่
มันเอาใครกิน
อืม
ใส่
เจิมกระสอบไม่ได้ยังนี่ ตื้นกระสอบ
มาตกปลาประเทศทางมิมพี่น้อง นี่ เห็นว่า ซุ่มไปใกล้ๆ ให้ซีบนัดจัดการ นี่ละ อีพี่นี่เฮาบ่มีหยัง <laughs> เอาหั่งมิม <laughs> บ่ได้ปลาก็ได้หั่งมิมนี่ละ มึงสูตร เอาหั่งมิมเพิ่น
สีหลอดหรือสีดวง
ลองไปครับลองมึง ว่าเป็นสิรอดหรือสิลวง <laughs> วิธีการเอามิม เหลืองเหลืองเหลือง หักฟังพุ่นหักฟังพุ่น <laughs> วัฒนธรรม ตอดเลย <laughs> ดับนัดดับไม่นัด เต็มคนนะครับ
หรือใส่มือเลย มันบ่ละใส่มือละดอกหนึง โอ้โห ไล่ยังขาอยู่นี่
10 นัดเท่า ยังไม่ยอมแพ้ อีกดอกนึง สูตรเอาหมิ่มซีเมืองใหม่ครับ
โอ้ยมาแล้วห้าม
หักฟังพุ่นหักฟังพุ่น โอ้โหดับเนี่ยเคาะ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  เคาะให้มันดับมันก็สิควนหลาย
ต้องเคลียร์ออก
โอ้โหนี่ใหม่โตเลย
มันไหน
โอ้ย คือวันนี้ นี่ครับ เออ นี่ครับพี่น้อง โอเค พี่น้อง อุ้ยอุ้ย โยดโยดโยด
น้ำยาจะดี
น้ำบานนั่น
ใช่ละถุง
มันไกล
ถุงใส่อัน หวานชิบหายเลย
ๆเออ
บ่ มันเดี๋ยวกับข้าวมันแรงก็เสา
เรียบร้อยครับมือโปร
นี่ครับเหลืองเลย
<laughs> เดี๋ยวมันก็เฮ็ดทางใหม่ครับ
วิธีเอาแบบบ่ให้แม่มันตายนะครับ เพื่อสิให้มันไป เฮ็ดห้างต่อไป
สมองกันพี่น้อง นี่ น้ำหวานหน่อยปกๆเลยครับ
ตัวยังอ่อนอยู่
บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาครับ เอาซ้ำที่มีแหละเอา แก้วซ่าไข่มุกนี่แหละครับ หวานขนาดเลยพี่น้อง แก้วหนึ่ง
เอาจัดการพวกนี้
นี่มัดไว้
มื้อนี้มีสิทธิ์จ้าวครับมื้อนี้
ได้แนวยอมใจอยู่
เซฟนัดจัดอันนี้ให้แล้ว นิ่มให้แล้วข้างนึง